ไปดูทางด้านหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี นะคะ วางแผนที่จะรองรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ ที่มีจำนวนมากในช่วง สอง เดือนต่อจากนี้ไปค่ะ โดยก็มีการเตรียมที่จะ โรเทชั่นนักเตะนะคะ เพื่อไม่ให้นักเตะนั้นมีอาการเหนื่อยล้ามากเกินไปค่ะ ความเคลื่อนไหวของทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี นะคะ หลังจากที่ผ่านการแข่งขันในศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ ไปแล้ว สิบหก เกม ก็สามารถทำผลงานได้อย่างน่าพอใจ ด้วยการเก็บชัยชนะไปแล้ว ห้า นัด เสมอ เจ็ด นัด แล้วก็พ่ายแพ้ไปแล้ว เจ็ด นัดค่ะ มีทั้งหมด สิบเก้า แต้ม รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง มีแต้มห่างจากโซนตกชั้นอยู่ที่ ห้า แต้มนะคะ โดย สาม เกมหลังสุดสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง เก็บ เก้า แต้มเต็มค่ะซึ่งในเกมล่าสุดก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะทีมระยอง เอฟ ซี ทีมอันดับสุดท้ายของตารางไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ โดยในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาทางสโมสรได้ทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อเตรียมทีมกลับมาลงสนามในช่วงเดือนกุมภาพันธ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
โดยนายธีรศักดิ์โพอ้นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ได้เปิดเผยนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะทีมพยายามที่จะปรับจูนระหว่างผู้เล่นเก่ากับผู้เล่นใหม่ซึ่งผลการทำงานก็ถือว่าเป็นไปอย่างยอดเยี่ยมนะคะเป็นสองเดือนที่ทีมจะมีโปรแกรมการแข่งขันมากถึงสิบสี่เกมแบ่งเป็นในเดือนกุมภาพันธ์เจ็ดเกมและเดือนมีนาคมอีกเจ็ดเกมค่ะซึ่งทีมได้มีการวางแผนให้กับนักเตะต้องเจอกับโปรแกรมการแข่งขันที่ถี่ด้วยการอุ่นเครื่องกันเองอยู่เป็นประจำซึ่งทีมมีความพร้อมแล้วกับการแข่งขันในศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกที่จะกลับมาทำการแข่งขันในเดือนหน้าค่ะ
เป็น สอง เดือนที่เรามีถึง สิบสี่ เกมนะครับก็เดือนกุมภาจะมี เจ็ด เกม แล้วก็เดือนมีนาจะมี เจ็ด เกมก็ ก็หนักแหละนะครับก็หนักสำหรับเราแล้วก็หนักสำหรับทุกทีมนะครับผมเชื่อว่ามันก็หนักสำหรับทุกทีมนะครับก็ เราเห็นโปรแกรมแล้วนะครับเราก็ต้องทำยังไงที่จะ บริหารจัดการนะครับในการที่จะให้ได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการนะครับแล้วก็พยายามจะทำอันดับให้มันดีที่สุดนะครับเรื่องของการ วางแท็กติกนะครับเรื่องของการเดินทางโปรแกรมการเดินทางเรื่องของการ recovery นะครับการฟื้นฟูหลังเกมตอนนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมากเพราะจะเห็นว่ามีเกมวันพุธเกมวันเสาร์เกมวันพุธเกมวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตลอดสองเดือนเลยอะนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นหลายๆคนนะครับที่ที่อาจจะไม่ค่อยได้ลงในส่วนแรกๆผมว่าก็ก็มีความสำคัญแล้วล่ะนะครับก็ใครจะบริหารจัดการตรงนี้ได้ดีกว่ากันนะครับตัวผู้เล่นที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอะไรเงี้ยนะครับตัวใครใครมีตัวผู้เล่นตรงนั้นนะที่มีคุณภาพได้ได้ดีกว่ากันนะผมว่าอันนั้นน่าจะได้เปรียบนะครับเราก็พยายามที่จะยกระดับนะครับตัวผู้เล่นที่เหลือนะครับให้มาให้มาเทียบเท่านะครับหรือใกล้เคียงนะครับกับตัวผู้เล่นที่เรามีอยู่นะครับที่จะสามารถที่จะเมื่อใช้เขาแล้วนะครับให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้นะครับกับผลการแข่งขันที่ทีมต้องการนะครับกับเขาเรียกว่าผลงานที่ทีมต้องการก็พยายามทำเห็นแล้วนะครับเห็นตารางเห็นโปรแกรมแล้วก็ท้ายสุดก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าน่าจะพร้อมแล้วล่ะนะครับเพราะว่าผมก็พยายามจินตนาการว่า วีคหนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งมีสองเกมนะครับวันพุธกับวันเสาร์เนี่ยนะผมให้เขาเจอไปแล้วนะครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้างนะครับเตรียมเตรียมตัวเป็นยังไงหลังเกมเป็นยังไงหลังเกมที่สองนะครับในวันเสาร์เป็นยังไงหลังจากที่เล่นวันพุธมาแล้วนะครับพักแค่ สองวันนะครับสี่สิบแปดชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับก็เขาเป็นรู้สึกแบบไหนบ้างนะครับผมก็ผมก็พยายามเขาเรียกว่าพยายามจำลองเกมนะครับให้เขาเห็นตอนที่เราหยุดโควิดไปอ่ะนะครับซึ่งตัวนักเตะนะครับหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถิติตัวเลขในเรื่องของสมรรถภาพก็ดีออกมาได้ดีนะครับออกมาได้ดีแต่ละคนแล้วก็เรื่องของแท็กติกวิธีการก็ก็ดีขึ้นนะครับตัวผู้เล่นเก่ากับตัวผู้เล่นใหม่ที่เข้ามา สองสาม คนก็ปรับจูนกันได้ได้ดีมากขึ้นนะครับ
ทั้งนี้ค่ะ การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ จะกลับมาลงสนามในเกมที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาลนะคะ โดยทางสโมสรฟุตบอลนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี ก็มีโปรแกรมที่จะลงสนามด้วยการเปิดสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต้องรับ ต้อนรับการมาเยือนนะคะของทีมอันดับที่ แปด ของตาราง อย่างทีมชลบุรี เอฟซี ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนเวลาของการแข่งขันก็จะมีการประกาศให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยผลงานการลงสนามพบกันในเลกแรกก็เป็นทางด้านทีมชลบุรี เอฟซี ที่เปิดบ้านเอาชนะทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี มาได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งค่ะ